มีปุ๊บเนื้อเน่าหมด ผักเสียหมด คุณต้องเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถบริหารต้นทุนของท่านลงได้ กำไรท่านก็เพิ่มขึ้นนะครับ P ตัวที่ 3 ช่องทางการจัดจำหน่าย เดี๋ยวนี้ลูกค้าไม่สนใจสนใจทำยังไง ผมถึงจะเข้าถึงคุณได้อย่างสะดวกสบายที่สุด การเข้าถึงพวกเราได้สะดวกสบายที่สุดก็คือการใช้อิเล็กทรอนิกส์กับเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ทำยังไงเราถึงจะสามารถชื่อเราไปโผล่ใน Google สามารถเรามี Facebook เรามีเครื่องมือสื่อสาร เรามีอีเมล ทุกอย่างที่ทำให้ลูกค้าติดต่อเราได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น จบ นะฮะมีป้ายที่สนามบินนะมีรถรับส่งจากสนามบินมาสู่ โรงแรมเราให้บริการบวกค่าน้ำมันรถเพิ่มไปอีกหน่อยลูกค้าก็happy นะไม่ใช่ติดไปโดนไอ้แท็กซี่ดำโขกหัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ P ตัวที่ 4 เราพูดถึงโปรโมชั่นซึ่งสมัยก่อนเนี่ย P ตัวที่ 4 เราจะพูดถึง พนักงานขายการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ และการส่งเสริมการขายแบบลดแลกแจกแถม แต่เดี๋ยวนี้พอมาพูดถึง C ตัวที่ 4 เราพูดถึง communication คือการสื่อสารการสื่อสารแบบ 360 องศา คือการสื่อสารแบบครบวงจร ในการสื่อสารแบบครบวงจรเนี่ยผมหมายถึงการทำ direct response หรือการทำ direct mail นะฮะบวกบัตรเครดิตก็ยังทำอยู่ นะฮะก็มาขอร่วมมือจากท่านมา co กันไหมเอามา KTC ร่วมกับเอเชียพัทยาร่วมกับลูซิดร่วมกับนู่นนี่ แล้วก็ พิมพ์อยู่ในโบรชัวร์ถ้ามาพักช่วงนี้นี้ลด 30%ถ้าโชว์บัตร KTC คุณไม่โชว์มันก็ลดให้อยู่แล้วนะแต่ว่าใช้เขาเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์เรา นะเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นวิธีหนึ่งคือการสื่อสารทางการตลาด อันที่สอง display and merchandising นะ เราเคยเข้าไปนะฮะใน Lotus Supermarket หรือใน Carrefour เราเดินเข้าไปปุ๊บไอ้ทางเดินที่ควรจะให้เราเดินเนี่ย มันดันทะลึ่งเอาสินค้ามาตั้งกองเต็มไปหมด สินค้าที่เขาตั้งกองขวางทางเดิน แล้วก็จะมีป้ายราคาบอกว่า อันนี้ราคาพิเศษนะเมื่อก่อน 120 บาท ลดเหลือ 100 บาท นั่นแหละครับ ภาษาการตลาดผมเรียกว่า merchandising เพราะว่าถ้าผมไม่เอามาตั้ง display แบบนี้ แล้วทำ merchandising แบบนี้ ถ้าคุณแม่บ้านอยากจะซื้อคอเกต คุณเดินไปถึงปุ๊บคุณเห็นป้ายคอเกตตั้งอยู่คุณหยิบปุ๊บผมบล็อกคุณแม่บ้านไม่เดินไปที่หิ้งยาสีฟัน เพราะถ้าคุณแม่บ้านเดินไปที่หิ้งยาสีฟันควรจะตัดสินใจซื้อใกล้ชิดแทน หรือซื้อยาสีฟัน นะดอกบัวคู่แทนเพราะอะไร เพราะคุณไปถึงที่นั่นคุณเจอป้ายโฆษณาโอ้โหอีกเป็นร้อยยี่ห้อ ดูไปดูมาเฮ้ยคอเกตมันสู้ไอ้นี่ไม่ได้นี่มีตัวยาพิเศษดีกว่ากินแล้ว ไอ้แปรงแล้วปากไม่เหม็นไอ้สามีเราปากเหม็นดีกว่าซื้อไปให้มันหน่อย ผมเสียลูกค้าไปยี่ห้อไปคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นการกลยุทธ์ทางการตลาดที่เขาใช้ merchandising ก็คือ ดักคุณแม่บ้านมาให้ไปที่หิ้งพอคุณหยิบเสร็จปั๊บคุณก็ไปหิ้งอื่นละ นะอันนี้คือภาษาการตลาดการสื่อสารเราเรียกว่า merchandising showroom นะแล้วก็มีโชว์รูมนะฮะหลายๆบริษัทหลายๆร้านเขาก็เอาหน้าร้านเขาทำเป็นโชว์รูมนะฮะมีป้ายขึ้นมีของโชว์อยู่หน้าร้านนะฮะถ้าอยู่ในจุดที่รถราผ่านสะดวก demonstration การสาธิตนะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มนะขายสินค้าต่างๆก็เริ่มมีการสาธิตเพราะไม่สาธิตให้ดูก็คนก็ไม่ซื้อก็ต้องสาธิตว่าใช้ยังไงนะฮะที่สำคัญอันหนึ่งก็ event marketing ซึ่งโรงแรมธุรกิจพวกท่านบางทีมีการททท.อาจจะมีการจัด exhibition การท่องเที่ยวเราก็ไปซื้อบูธไปออกงานไปพวกนี้นะฮะนะถามว่าอีเวนต์เนี่ยก็คือกิจกรรมทางการตลาด นะง่ายๆในอดีตเนี่ยผมให้ดูตัวอย่างในอดีตมีสินค้าตัวนี้เขาอยากออกสบู่เหลว แต่เนี่ยจากตลาดสบู่เหลวทั้งประเทศมันประมาณ 500-600 ล้าน มันขายไม่ได้โฆษณาไม่ได้คุณโฆษณา20 ล้านก็เจ๊งแล้วหมดละ นะกำไรที่ขายทั้งปีไม่มีเหลือเลยนะเขาทำไงเขาก็ ใช้กรรมวิธีของการจัดอีเวนต์ขึ้นที่สยามสแควร์สมมตินะ บอกว่าเราประชาสัมพันธ์บอกว่าวันที่9เดือน9เวลา9นาฬิกาเราจะพานางแบบคนนี้มาแก้ผ้าสาธิตวิธีอาบน้ำด้วยสบู่เหลวยี่ห้อนี้ถามว่ามีคนไปไหม พึบเลยนักข่าวทั้งนั้น นะพอไปถึงปุ๊บคุณก็ให้ ลูกเกดนะ ออกลงจากรถนะเข้าไปในกรงนะที่มัน พ่นให้มันฟ้าฟ้ามัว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 นะถ้าปล่อยสายเลยพวกผู้ชายไม่อยากดูแล้วมันไม่มีอะไรพอรวมมาใส่ชุดเนื้อนะแล้วก็ถอดเสื้อออกแล้วก็ทำเป็น เปิดฝักบัวถูถูก็กล้องถ่ายก็ชบชบวันรุ่งขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ ออก นะวันรุ่งขึ้นก็ ขึ้น หน้าหนึ่งโทรหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับถามว่าคุณจะเอาโฆษณาคุณขึ้นหน้าหนึ่งได้เนี่ยคุณต้องเสียเงินกี่ล้าน นี่ไม่ต้องเสียอะไรเลยคุณเสียค่านางแบบ นะเสียค่าทำกิจกรรม 2-3 แสนบาทในสมัยนั้น นะแต่คุณได้ขึ้นหน้าหนึ่งได้ออกข่าวช่อง prime time ซึ่ง spot หนึ่ง2 แสน 3 แสนคุณได้ออกฟรีหมดทุกช่อง เป็นไงครับโอ้โหได้ฟรีโฆษณาฟรีประชาสัมพันธ์ 20-30 ล้าน วันรุ่งขึ้นระเบียบรัฐก็มายาวยาวคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงเงี้ย ก็ขึ้นหน้าข่าวอีกนะตำรวจก็อาจจับลูกเกดมาปรับข้อหาอนาจารในที่สาธารณะโทษปรับ500 บาท นะก็ได้ข่าวขึ้นหน้าหนึ่งเลย3 วันเต็มๆนะเพราะฉะนั้นนี่คือกรรมวิธีแต่โอเคมันไม่ดีมันไปทางเป็นการประชาสัมพันธ์ในเชิงลบแต่เผอิญสินค้าตัวนี้เขาขายเซ็กอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขากลับไปเป็นเสริมเชิงบวกเขาเพราะฉะนั้นใครอยากสวย อยากเซ็กซี่แบบหุ่นนางแบบคนนี้ก็ต้องซื้อสินค้ายี่ห้อนี้ไปใช้นะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Exhibition การจัดนิทรรศการใช่ไหมอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกถ้าททท.มีการจัด รวมพลท่องเที่ยวไทยที่ศูนย์เศรษฐกิจที่กรุงเทพเราไปซื้อบูธเราไปร่วมบูธ นะฮะทีนี้ทุกคนก็ไปไล่กันขายเรามีโปรโมชั่นพัก4วันจ่าย2คืนนะพัก5วันจ่าย3คืนแถมอาหารเช้าฟรีนะมันก็ฟรีอยู่แล้วนะ ถามว่าทำไมเราไม่เปลี่ยน พฤติกรรมวิธีการออก exhibition ผมบอกลูกศิษย์ผมที่ทำธุรกิจโรงแรมผมบอกเฮ้ย เธอเปลี่ยนมันดิไม่จำเป็นต้องไปจองบูธที่อยู่หน้าๆหรอกคือไปจองบูธอยู่กลางๆก็ได้ แล้วให้คนเดิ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 นพอถึงบูธเธอเธอเชิญเขานั่ง แล้วก็คุยว่าอยากทำอะไรนะเมื่อไม่ค่าเมื่อเดี๋ยวจ้างหมอนวดฝ่าเท้ามาสัก3คน นะมาถึงนั่งปุ๊บถอดรองเท้าถอดถุงเท้าออกมาลุกไปไหนไม่ได้ละ นะแล้วก็น้ำร้อนๆมาตั้งเอาเท้าจุ่มปึ้งปุ๊บ สดชื่นนะกูก็ให้หมอนวด คลึงฝ่าเท้าหน่อยนะเช็ดขี้ไคลออกแล้วก็นวดนวดบีบบีบระหว่างที่นวดนวดบีบบีบ5 นาที10 นาทีผมบอกอยากขอใช้เวลานี้ นะสอบถาม Database หน่อยนะคุณพี่มางานนี้ตั้งใจจะไปเที่ยวที่ไหน นะคุณใช้เวลา5 นาทีเนี่ยคุณหาข้อมูลผมบอกลูกศิษย์ผมว่านี่คือการทำ Database Marketing Database Marketing ถามว่าถ้ามีคนมาในงานที่ศูนย์เศรษฐกิจวันละ 20,000 คน นะ5 วันเป็นแสนคน นะแต่คุณสามารถดักคนเข้ามาที่ร้านที่บูธคุณ และให้ก็กรอกข้อมูลเอาแค่ 4,000 คนก็พอ 4,000 คนคุณได้ข้อมูลมา ถามว่าเอาข้อมูลเนี่ยมันล่อนทำ Data Mining คุณก็จะรู้ทันทีเลยว่าใน 4,000 คนเนี่ยมีกี่คนที่น่าจะเป็นผู้มุ่งหวังของคุณหรือเป็น prospect ของคุณ นะสมมติคงหายไปครึ่งหนึ่งแหละไอ้พวกที่มาเพื่อเก็บแคตตาล็อกอย่างเดียว นะก็เหลือ 2,000 ใน 2,000 นี้คุณมาล่อนอีกที คนที่ชอบเที่ยวทางเหนือเที่ยวภูเขาเฮ้ยไม่ใช่ของเราเว้ยล่อนออกนะสมมติเหลือ1,000คนใน1,000คนนั้นเนี่ย นะถ้าคุณเริ่มทำ email marketing ออกไป เริ่มส่งโบรชัวร์เริ่มส่ง SMS ไปบ้างเป็นครั้งเป็นคราว ที่เขาสนใจทะเลสนใจทางแถบนี้ ผมเชื่อเลยครับใน1,000คนนั้น ถ้ามีเพียง 10%มาพักโรงแรมท่านท่านก็ได้เท่าไหร่100คนละต่อครั้ง นะเพราะฉะนั้นเวลาไปออก exhibition ไม่จำเป็นต้องไปล่าเดี๋ยวนั้น นะเพราะบางคนไปถึงยังไม่มีโครงการที่จะพักนะแล้วไปจองเสร็จแล้วถึงเวลานั้นติดประชุมพักไม่ได้ ก็เสียโอกาสนะทำไม offer เขาอะมากกว่านั้นหน่อย โอเค ขอ Database แล้วถึงเวลาเรามีโปรโมชั่นเรายิงไปที่คุณ คุณก็ทำโปรโมชั่นช่วงที่ low season นะถ้ามาช่วงนี้พัก3วัน นะจ่าย2วัน เอาไหมคะพักอย่างนี้นะแต่ช่วง high season ท่านก็บอกไม่มี นะเพราะนั่นคือวิธีการ leverage ห้องพักของท่าน ให้ช่วงที่ไม่มีคนเนี่ยดึงคนเข้ามานะเพราะฉะนั้นใช้ exhibition เป็นเครื่องมือสื่อสารที่ดีที่สุดนะผมฝากท่านที่เคารพ การจัดสัมมนาก็เหมือนกัน ถ้าจะให้คนรู้จักโรงแรมท่าน ก็ offer โรงแรมอย่างที่นี่ใช่ไหมก็ปล่อยให้จัดสัมมนากันเต็มเลย นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็มาต้องได้สัมผัสเฮ้ยนี่ A1 ไม่เหมือนกับ A1 เมื่อ 20 ปีที่แล้วที่เราเคยมา หรือเมื่อ 10 ปีหรือ 5 ปีที่แล้วปรับปรุงใหม่ ก็เกิดความรู้สึกอะไร อยากจะมาลองพัก เช็คดูราคาห้องเฮ้ยราคาห้องก็ไม่ได้แพงมาก ก็มีโอกาสที่คุณจะจับลูกค้า เพราะว่าอย่างมาเงี้ย100 คน ถ้าสมมติพวกท่านไม่ได้อยู่ในธุรกิจ ที่เป็นคู่แข่งกับเขานะเป็นการจัดสัมมนาเหมือนอย่างห้องนู้นเนี่ยนะพวกราชการมากัน200-300 คนผมว่า200-300 คนถ้าเกิดมีคนสนใจสัก 10% ก็ 20-30 คนแล้วคุณก็มี prospect database ใหม่ๆขึ้นมา 20-30 คน ที่สามารถที่จะมาเป็นลูกค้าประจำของท่านได้เพราะฉะนั้นการจัดสัมมนาก็ถือเป็นเครื่องมือสื่อสารทางการตลาดชนิดหนึ่งนะฮะ after sale service สำคัญ เป็นคำให้ลูกค้าบอกต่อเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ดีที่สุดมาพักแล้วโอ้โหดีมากเลยโอ้โหโรงแรมนี้ชั้นหนึ่งเลยฉันมาพักแค่2 ครั้งมันรู้ได้